ผีเสื้อกันค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
กล่องไม้ <laughs> ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ
ได้ประโยชน์เลยค่ะเนี่ยออกใหม่เนี่ย ทำผีเสื้อให้ลูกชายค่ะ เดินทาง3 ชั่วโมงนะคะ จะได้กี่ตัวผีเสื้อเมื่อวานหมดเลยค่ะทำไป 15 ตัว
100 ตัว
วัน15 ตัวหมดเลยค่ะทำเผื่อไว้เนาะเผื่อใครเขาอยากแลกหน้างาน
15 ตัวหมด
ทีแม่ลินก็เอาไปแลกให้ค่ะ แม่ลินก็รับต่อไปแล้วแม่ลินก็ไม่ว่า ช่วยกันเนาะเพื่อลูกชายแห่งชาติ ของไม่มีประโยชน์นะคะ
ของไม้ไรอ่าน
ของไม่เลยอันเป็นพื้นฐานค่ะ จะได้ผีเสื้อสวยๆเพราะของไม้เนี่ยค่ะ
<laughs>
สภาพการอากาศมันไม่มีน้ำหนักไงมันรีดไม่ได้
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ
เดินทางไป จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้อยู่ประจวบ
อยู่ประจวบมุ่งหน้าไปฉะเชิงเทราคืนนี้น้องมีงาน
ประมาณ5 ชั่วโมง
4 ทุ่ม ใช่ไหมคะ ประมาณ4 ทุ่ม
ค่ะ
งานวัด เอ้ยงาน
งานวัด ของเจ้า
วัดของเจ้า
ของเจ้าฉะเชิงเทราค่ะ
เรา
เจอกันนะคะ แม่แม่มากันเยอะๆนะคะ
ทำผีเสื้อนะคะผีเสื้อ
ผีเสื้อ มาซื้อผีเสื้อให้น้องกันนะ